โอ้โหย
สิงห์ทอง ลูกชาย
ออกช้าหมดจะเคลียร์ลูกมึงอะ
นายทหาร มาอยู่ในบ้าน ทรงไทย แม่เป็นคุณหญิง พ่อก็ใหญ่ จะเดินไปไหน ก็โก้ พ่อนามว่าคุณผาเมือง เบา ไม่ต้องใส่ ที่รุ่งเรืองก้าวหน้า สิ่งทองไม่มีปัญหา ไม่มีใครหา ใครหอ
ยิ้ม20
จะเดินไปไหน ผู้หญิงก็มอง ก็เพราะ สิ่งทอง มีเงิน ชอบเที่ยวเตลิด เพลิดเพลิน เพราะผมมีเงินอโค แต่มีน้อง นอกแถว เจ้าสิงแก้ว ขี้เมา น้องเมาเย็น เมาเช้า น้องกินเหล้า เป็นโลก จำเป็นต้องด่า ว่าตีเพราะเรา เป็นพี่ คนโต
ผมเพชรลอง น้อมกราบ ขอบคุณครับ ท่านที่มา ผมเพชรลอง หลานตา มอบความหันษา เกษม ตาเป็นครู ผู้สอน ให้ลองก่อนไล่ลำตามลัก ให้จดจำบทลองลำทุกเล่ม ทั้งBM รถเบนซ์ จะลองเล่น ให้กับตา จงมองหลาน อยู่บนฟ้า สายเลือดของตา คนเข้ม น้ำเพชรสอนรามนำเล่นตามด้วยรถเบนซ์BM
น้องๆเยอะ เคลียร์ละคนเลย
กราบผู้ชม หญิง ชาย ช่วยกันกดไลค์ กดรัก ช่วยกันคอมเมนต์ เขาใหญ่มากๆคือสิ่งที่อยากร้องขอ ไม่รักเขาใหญ่ ก็พยายามรักเท่าศรราม ก็พอ
ยกมืออย่างเดียว ไม่เอาด้วยตัวเล็ก
พระเอกคนโต ชื่อ โชกุน ผมขอขอบคุณนะครับ
<laughs>
ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ
เอาไปไปไป
ขาดคนต้อนรับอยากไร
เดินสวย
สละเวลาที่มาแค่ ผมขอขอบคุณเวลา
ลูกมึงเดินไม่น่าเป็นลิเกเลย ไอ้หนูอย่าไปเดินหน้าวัดนะลูกกูว่าโดนแน่
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวยๆเดินกลับเดินกลับ
ครับ
เดินกลับลูกเดินกลับโอ้
นี่เอ็มเอ็มเอ็ม
เ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ดี๋ยวลูก
ทำไมเดินนักเลงก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ตอนแม่มันท้องแม่มันดูมาริโอป่ะ
ครับ
ไอ้มามีมาริโอฮิตอ่ะ
ไปรับรางวัล รางวัลของนู้นไป
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
พี่เมย์นะครับ ขอบคุณพี่เมย์นะครับ
ครับ
เฮ้ย เดินเหมือนหนังตะลุงเลย เออกว่าจะออกได้นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะบอกให้
พี่
ครับ
ใครเขาแต่งหน้าให้มึงวะ
เอาดูลิเกต้องแต่งหน้าเหมือนลิเก
หายกูจะเล่นไม่ได้อะสิไอ้นี่ขำกว่า
ฝากเด็กๆชุดนี้ไว้ด้วยนี่เป็นกำลังเสริมนะ
เออ ใช่
กำลังเสริมของศรรามน้ำเพชร
นี่ถามจริงๆนะ มึงไม่คิดจะนั่งกับใครเขาเลยเหรอ
ลิเกมันต้องนั่งกระจายกระจายสิวะ
ไปแล้วได้ได้
เออ
ได้ ได้ได้ได้
เออ
โอ้ยลูกไอ้พ่อเฮีย
เฮ้ย ลูกใครเนี่ย
ลูกใครเนี่ยไปเป็นลูกไอ้นี่
ไอ้หนูนี่
เขาร้องก่อนได้
ร้องก่อนร้องก่อนหน่อยร้องก่อน
เอ้าหลานกู
ร้องได้เปล่า
น่าได้อยู่แล้วปะโถ ไอ้หนู เดี๋ยวอาจับนั่งข้างบนอันนี้ก็ได้ ร้องก่อนลูกร้องก่อน เอาไม่
ขอบคุณพี่สาวนะครับพี่จิ๋มนะครับ
โล เอาไม่
เด้อ
เออดังแล้ว ดังแล้ว
พังแล้วอันนี้พังแล้ว
โล
พังแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
เอาอันนี้ไป ร้องก่อน
ยังเรียน
อันนี้แค่ sample
เออเออ
อ่ะเอาเต็มๆลูกร้องก่อนลูก ร้องก่อน
เสียงดัง
อะไรของมันวะ อ่ะ
อ่ะ
น้องเดินเร็วสัตว์
องค์จอมกษัตริย์มัดกระสอบ
เออ
กระเสิบ
เออ
พ่อผมเป็นผีปอบ
ผีปอบ
แม่ผมเป็นผีกระสือ
กระสือ
เออขับหลังเว้ย
ไอตัวผมนิสัยเสีย
อาจจะวางใส่เสีย
ชอบมีเมียเป็นกิ้งกือ
จึงคือ
เออกิ้งกือได้กิ้งกือได้อยู่
อย่าร้องเพราะ
โชกุนรับรางวัลขอบคุณครับ
เอาเขาใหญ่คนเยอะลูกหนูร้องอวยพรหน่อยลูก
อ่ะ อวยพรหน่อย
ร้องอวยพรลูก
แรปโอ้พอเป็นแรปแรปให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ่ะอวยพร
วันนี้เขาใหญ่ขออนุญาตแล้วให้พี่ๆคุณยายคุณย่าคุณแม่นะครับ
ครับ
ใครอยากฟังแรปของเขาใหญ่ขอเสียงตบมือหน่อยครั
ตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
บ
โชว์เลยลูกโชว์
วันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นนะร่ำรวยร่ำรวยอ่ะวันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นนะถูกหวยถูกหวย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ใครให้รางวัลจะขอให้คนนั้นหนุ่มหล่อสาวสวย
เออดีว่ะ
สุดยอด
วันนี้นะใครให้รางวัลขอให้คนนั้นร่ำรวยร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวย
ไอ้นั่นร้องนี่เต้น
เฮ้ย
ที่มาช่วยให้ตังค์กับหนู
นี่
ห้าสี่ล้อมดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยให้ตังค์กับหนู
ดูดสีอะไรไปวะเนี่ย
ห้าสี่ล้อมดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยเด้อดักเด้อเด้อดักเด้อเด้อดักเด้อเด้อเด้อดักเด้อป้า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 
ขออีกรอบไอ้หนูทำอย่างเขาทำอย่างพี่เขาอ่ะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
โยกเป็นเปล่าเออ
โยกเป็นเปล่าโยกอย่างพี่เขาอ่ะอันนี้ดูพี่เขานี่เด้อดังเด้อดิอ่ะเด้อดังเด้อ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อป้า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 
เออ เออ
มึงไปก่อนเขาวะ ไปก่อนเขาวะลูกโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
อ้าว เออเออเนี่ยมีน้องๆอยู่ก็ดีใจ
ไม่
มันมีความสุขทำไมอ่ะ
มึงไม่คบใครเลยเหรอ ไอ้หนูมานั่งใกล้ๆกันลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร
ฮะนี่สิง
ชกุล
โชกุน
เออรู้จักหมดรู้จักหมด ชีวิตสิงห์ทองเกิดมา
เออ
เป็นลูกพ่อขุนผาเมืองพ่อเนี่ยรับราชการในเมืองหลวงเป็นถึงข้าราชการชั้นพานทองเองก็รู้
ใช่
แม่เป็นคุณหญิงคุณนายนามว่าคุณหญิงนวลจันทร์
เออ
แล้วก็มีน้องๆเนี่ยนะสิงห์ทอง สิงห์บุรี สิงหะ สิงหน สิงหาย มึงอะสิง เหรอ
ใครนะ
มึงชื่อสิงสถิต
กูเนี่ยนะสิงสถิต จะสิงลูกมึงอยู่อย่างนี้เนี่ย ว่าไงเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
แต่พูดถึงน้องสิงแก้ว
ทำไมวะ
สิงแก้วใช้ไม่ได้นะ
ไงล่ะเพื่อน
นี่ก็เห็นหรือเปล่าสิงแก้วกินเหล้าเมายาไม่เอาทาน
โอ้
ไม่เอางานเอาการไม่ทำอะไรเลย
นั่นเข้าทางเลย
แล้วคบเพื่อนคนเป็นไง
เมื่อเช้านี้มันมาไอ้ทองกูเห็นใครก็ไม่รู้มาบ้านมึงสองคนรูปร่างดูไม่ได้เลย
ไอ้สองคนไอ้สองตัวมาอีกแล้วเหรอไอ้นั่นติดกาวดมยาดมกาวติดยาเนี่ยนะ
ทุกอย่างเลย
ไอ้เวรมาจะบ้าอีกแล้วเหรออุตส่าห์สั่งห้ามไว้ไม่ให้มาแสดงว่าสิงแก้วต้องอยู่หลังบ้านแน่
ต้องลงไปเตือนเลยนะพี่
เป็นความคิดที่ดี ไปกันไปเตือนพี่สิงแก้วด้วยกันไปไหม
ไปไหมไปไหม ไปครับไป
ไปถ้าอย่างนั้น
ไปครับ
ถ้าสิงแก้วอยู่หลังบ้านแล้วกินเหล้าเมายาเห็นดีกันแน่ ไปลำโชว์ ลำตามเขาห่างๆหน่อย อะลำ กระทืบด้วย สิงห์ทองตึกตรองแล้วว่าน้องสิงแก้ว มันไร้ค่า น้องกินเหล้า เมายำเป เป็นแฟนลิเก เขานินทา พระเธอเทศเคยได้ยิน เหล้าอย่าไปกิน มันผิด ศีลห้า กินเหล้า ไม่ดีครับมันมีโทษที่ตายในรถเพราะดื่มสุรา
ลำสวย
กินเหล้า พูดพร่ำ พูดแต่ละคำมันมุสา สงสัยจะเมื่อย คนกินเหล้า เมาโชงเชงทำให้ตัวเอง นั้นหมด ราคา
น่าจะไม่ไหวแล้ว
ฝากศิลปินชุดเล็กไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยอ่ะ เชิญครับ
10 นิ้ว น้องพนมเป็นกาผู้ชมคุณนายคุณน้ำ
ไหว้ ปรบมือเลยครับ ฝากหลานตาศาสตร์ยายแก้วไว้ด้วย
สาธุ ขอบคุณนะ ฝากเพชรล้อมกับพร้อมรักด้วยนะครับ
หลานตาโมล ยายด วงแก้วรถเบนซ์มาแล้วนะแม่จ๋า เป็นหลานชายพระเอกศรรามชื่อเสียงงดงาม งามสง่า
เขาใหญ่รางวัล
ลูกป้าบิ๊กแม่น้ำเพชรหนูมีทีเด็ดไม่ธรรมดา
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณคนที่มอบให้
เอารางวัลใครหนูหน้าเวทีด้านโน้น
ไป
BM ไปรับรางวัลลูกไป
เลย
นู่นเห็นไหมนู่นของเล่นน่ะโอ้โห ไปตามมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สำหรับทางด้าน เจ้าของรางวัลนะครับ